สวัสดีค่ะ ช่อง INK INK นะคะวันนี้ก็จะมาเปลี่ยน เอ็น พี ซี Zombie เอ็น พี ซี ให้กลายเป็น เอ็น พี ซี นะคะ ให้กลายเป็น Villager ให้คือซอมบี้เนี่ย มันก็สามารถกลายเป็นชาวบ้านได้เหมือนกัน คือลักษณะที่เราต้องเลือกนะคะ ก็คือแบบนี้ จมูกก็จะยาวๆ แล้วก็แบบหัวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ซอมบี้ปกตินะ โอเค แล้วก็จะต้องใช้ยาแล้วก็แอปเปิลทอง วิธีการ craft craft แอปแบบ craft แอปเปิลทองนะคะ ก็แบบนี้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค แบบนี้นะคะ แล้วก็ craft ยาก็แบบนี้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำแอปเปิลทองกันก่อน ก็ใช้แอปเปิลทอง อันนี้เนื้อไม่เนื้อไม่เกี่ยวนะ นี่ก็ตามนี้เลยแต่เนื้อไม่เกี่ยวไว้กินนะคะ หิว กิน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 โอเคก็ craft เลยค่ะ นี่ craft แบบนี้นะคะปึ๊บนี่ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ต้องใช้ยานะคะละยาก็ต้องใช้กระบอกค่ะ Nether ตาแมงมุมดอง แล้วก็ดินปืน หรือว่า gunpowder นั่นเอง แล้วก็ต้องใช้ขั้นแรกนะคะ ต้องใช้ Nether นะคะ แล้วก็ใช้นี่ แล้วก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็คือซอมบี้ตัวเล็กอะลูกซอม baby ซอมบี้มันขี่บนหัว ดูสิ เห็นไหมเห็นไหม มันอยู่บนหัว มัน มันขี่คอนอยู่ โอเคโอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ ให้มันเสร็จก่อน พอเสร็จให้ใส่ตาแมงมุมดองค่ะ โอเค เสร็จยัง เสร็จแล้วอ๋อเสร็จแล้วก็ใส่ดินปืนนะคะ gunpowder ของเรานั่นเองปึ๊บตรงนี้อะไร กระจก โอเคโอเคมันก็จะเปลี่ยนให้กลายเป็นเหมือนวิลเลจเจอร์ชาวบ้านได้นะคะ โอเค เสร็จแล้วใช่ไหมอันนี้ก็จะได้เป็นแบบนี้ เราก็ต้องใช้แค่อันเดียวนะคะ เดี๋ยวประดับไว้ก่อน โอเค ใช้อันเดียวพอนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรปึ๊บ โอเค ค่ะนะคะแล้วก็ปลาให้มันเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็แอปเปิลทองให้มัน ปลามันได้แต่แอปเปิลทองให้มันกินนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ไหมเนี่ย คือก็ลองทำแล้วนะ ก็ได้ผลแต่ไม่รู้ว่าอัดแล้วมันจะได้หรือเปล่าปึ๊บ อืม เดี๋ยวให้มันหมดก่อนแล้วกันนะคะ ให้สถานะเราหมดก่อน โอ้ได้แล้วนะคะ แล้วก็รอแบบจนกว่ามันจะกลายเป็นนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูกัน ให้ฟองแดงมันหมดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ก็ต้องใช้เวลารอ สี่ถึงห้า นาทีเลยนะ จนกว่ามันจะกลายเป็นแบบนี้ ถ้ามันเป็นแล้วไอ้ซอมบี้จิ๋วมันจะทำลายไหมเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ฟังเพลงรอก่อน รอแป๊บหนึ่งนะคะ